สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับสุชาติพานิชนะครับทางช่อง Story เที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินอู่ตะเภา หรือว่าชื่อใหม่ก็คือสนามบิน นานาชาติอู่ตะเภาพัทยาระยอง สนามบินแห่งนี้นะครับอยู่ในเขตของกองการบินทหารเรือ กองเรือยุทธการกองทัพเรือ ซึ่งบริเวณที่ผมยืนณ จุดนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ ของกองการบินทหารเรือ ก็ซึ่งจะมี เครื่องบินประจำการรุ่นต่างๆ ซึ่งปลดระวางแล้ว นะครับจอดเรียงรายกันอยู่ที่นี่ วันนี้ผมจะเอาประวัติความเป็นมาของ สนามบินอู่ตะเภา คือชื่อเดิมสนามบินอู่ตะเภา มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับฟัง แล้วก็จะพาไปเยี่ยมชม สนามบินนานาชาติ อู่ตะเภาพัทยาระยองแห่งใหม่ด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ติดตามรับชมกับผมครับสุชาติพนิช เชิญเลยครับผม ประวัติสนามบินอู่ตะเภา จากฐานทัพ สู่สนามบินนานาชาติ สนามบินอู่ตะเภาหรือว่าชื่อใหม่ก็คือ สนามบินอู่ตะเภาพัทยาระยอง เป็นสนามบินนานาชาติ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มาตั้งแต่ช่วงสงครามเวียดนาม โดยเริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2504 เพื่อเป็นฐานทัพเรือไทย ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2508 สหรัฐอเมริกาเข้ามาปรับปรุงสนามบินให้เป็นฐานทัพ ในการลำเลียงกำลังพลและอาวุธไปยังเวียดนาม ทำให้อู่ตะเภาเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศที่สำคัญในภูมิภาคนี้ ประวัติการก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภา การก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภาเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2504 ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อเป็นฐานทัพเรือไทย เนื่องจากเห็นความสำคัญของการมีสนามบินเพื่อสนับสนุนภารกิจทางทะเล การเลือกทำเลที่ตั้ง เลือกเอาอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ซึ่งมีความเหมาะสมทั้งในแง่ของภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ การปรับปรุงให้เป็นฐานทัพเรือสหรัฐ ในปีพุทธศักราช 2508 สหรัฐอเมริกาได้เข้ามามีส่วนร่วมในการปรับปรุงสนามบินอู่ตะเภาให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีความทันสมัยมากขึ้น เพื่อใช้เป็นฐานทัพในการสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารในสงครามเวียดนาม สนามบินอู่ตะเภาจึงกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งกำลังพลอาวุธและเสบียงที่สำคัญในการสนับสนุนสงครามในภูมิภาคอินโดจีน หลังสงครามเวียดนามเมื่อสหรัฐอเมริกาถอนกำลังออกจากประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2519 สนามบินอู่ตะเภาจึงเปลี่ยนบทบาทมาเป็นสนามบินพาณิชย์ เพื่อรองรับการเติบโตของภาคการบินพาณิชย์ในประเทศไทย และในปีพุทธศักราช 2532 สนามบินอู่ตะเภาได้รับการยกระดับให้เป็นสนามบินนานาชาติอย่างเป็นทางการ ทำให้สามารถรองรับเที่ยวบินระหว่างประเทศได้มากขึ้น และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคตะวันออก บทบาทของสนามบินอู่ตะเภาในปัจจุบัน เป็นสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาพัทยาระยอง เปิดให้บริการเที่ยวบินทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ เป็นศูนย์กลางการขนส่ง เชื่อมต่อสนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิ และเป็นประตูสู่ภาคตะวันออก เป็นศูนย์กลางการบิน มีศักยภาพในการเป็นฮับการบินในภูมิภาค และการสนับสนุนการท่องเที่ยว รองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนภาคตะวันออก อนาคตของสนามบินอู่ตะเภา สนามบินอู่ตะเภาถูกวางแผนให้เป็นสนามบินที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพรองรับการเติบโตของการบินและการขนส่งในอนาคต โดยมีโครงการขยายและพัฒนาสนามบินอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถรองรับผู้โดยสารและเที่ยวบินได้เพิ่มขึ้น ปัจจุบันกำลังพัฒนาให้เป็นสนามบินนานาชาติหลักแห่งที่ 3 ของประเทศไทย เพื่อรองรับการเติบโตของภาคตะวันออก และเป็นส่วนหนึ่งของโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือว่า EEC สรุปประวัติการก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภาสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ตั้งแต่เป็นฐานทัพเรือของทหารเรือ ไปจนเป็นสนามบินพาณิชย์ และปัจจุบันกำลังพัฒนาให้เป็นสนามบินนานาชาติที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย สำหรับสนามบินอู่ตะเภาอยู่ในพื้นที่ของกองการบินทหารเรือ กองเรือยุทธการ กองทัพเรือ ภายในสนามบินแห่งนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หลายที่ อย่างเช่นที่บริเวณที่จุดนี้ ก็เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งในการท่องเที่ยว ท่านผู้ชมที่อยู่ด้านนอกสามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวมาถ่ายภาพด้านในได้ นอกเหนือจากบริเวณตรงนี้แล้ว ภายในพื้นที่ของสนามบินก็มีชายหาด เรียกว่าชายหาด EOD ท่านสามารถที่จะมากางเต็นท์พักแรมค้างคืนได้ การเดินทางนั้นไปมานั้นสะดวก ท่านที่อยู่กรุงเทพมหานครก็สามารถที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วก็มาลงที่เขาชีโอน แล้วก็ตรงเข้ามาที่สนามบินแห่งนี้ การเดินทางสะดวกมาก ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประวัติความเป็นมาของสนามบินอู่ตะเภาท่านจะได้รับความรู้เพิ่มเติม และมีโอกาสก็เรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวพักผ่อนนะ ณ พื้นที่ของสัตหีบ และก็พื้นที่ของสนามบินอู่ตะเภา